สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์กับแม่ปอคือเก่าพี่น้อง เป็นเบอร์เบลอเพราะว่าช่วงนี้งานแน่นครับพี่น้องค่ะงานแน่นหลายๆกับตอนนี้ก็อยู่ออฟฟิศแล้วนะคะ แต่งหน้าคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วก็ถ่าแบบทำงานต่อเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อวานก็เฮ็ดงานจนบ่ได้นอนนะพี่น้องก็ได้นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอ่าฤกษ์แต่งงานพี่น้องคะฤกษ์แต่งงานซึ่ง มันก็เป็นโควิดอยู่แต่ว่าพอพอทางทางอำเภอหรือว่าทางหมู่บ้านจั่งซี้เขาเจ้าให้จัด เขาเจ้าก็เลยฟ้าวแต่งให้มันแล้วเหลือย้านมันมาอีกย้านอั่น ย้านบ่ได้แต่งเขาเจ้าก็เลยจัดเดือนมีนานี่ก็ถือจะงานแน่นแต่ว่าแม่ปอก็เลือกรับงานที่จำกัดที่เฮ็ดได้แล้วก็อ่าแล่นงานทางแสงทองฟินแลนด์นำจั่งซี้นะพี่น้องก็ไม่ให้กระทบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าร้านเวดดิ้งเราก็ถิ้มบ่ได้แสงทองฟินแลนด์ก็ถิ้มบ่ได้เพราะฉะนั้นเราก็รับงานบริหารจัดการเวลาเอาจั่งซี้นะครับพี่น้องคะแม่ปอมาไลฟ์สดกลุ่มปิดพ่อบิ๊กก็อยู่ร้านค่ะก็เคลียร์ร้านทำงานอยู่นู่นต่อ มื้ออื่นก็กลับไปแต่งหน้าตีสี่คือเก่ามื้อนี้อาจจะไลฟ์สดแล้วประมาณตีหนึ่งตีสองก็อาจจะเออเนาะก็จั่งนอนยามกลางวันเอาจั่งซี้นะครับพี่น้องค่ะวันนี้ก็มาอัดคลิปนะคะพี่น้องป้องปายก็เว้าอยู่ว่าแม่ปอบ่ค่อยอัปเดตบ่ค่อยถ่ายคลิปเลยเพราะว่าจั่งซั้นจั่งซี้คือแม่ปอยากพี่น้องยากช่วงนี้ยากแรงยากนำเงินนำคำตั่วพี่น้องค่ะยากนำเงินนำคำต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเก็บเพราะว่าเอาจริงอะร้านเวดดิ้งถ้าช่วงโควิดนี่คือมันจะบ่มีงานเลยถ้าจัดบ่ได้พอมันมีงานแล้วเราก็เลยต้องฟ้าวนะครับพี่น้องฟ้าวนะคะพี่เอเพิ่นก็แซวอยู่นี่พี่เอเพิ่นนั่งอยู่นี่
ว่าพี่น้องพ่อประกันแล้วบ่ค่อยได้ลงคลิปดอกมื้อวานก็บ่ได้ลงมื้อนี้มันสิได้ลงบ่ขึ้นแล้วบัดนี้พอนางอนุมัติอยู่นะคะตอนนี้
ตอนนี้อนุมัติอยู่
เพราะว่าสมาชิกเขาซามื้อนี้น่าจะงานหนักอยู่น่าจะมาเรื่อยๆ
เพราะว่าเขาก็ติดตามข่าวเนาะ
แม่นค่ะก็เลยซื้อซ่าแน่
เอาจริงๆ ตอนนี้คือมันมีข่าวมันมีข่าวแตงโมเนาะ
แม่นค่ะ
คนก็ไปสนใจที่นู่นเยอะแล้วก็เบ้าบ่ได้ว่าเว้าว่าน้อยใจเด้อพี่น้องแต่ว่าคือเราลงหยังไปเขาเจ้าก็คือตอนเนี้ยเขากำลังติดตามข่าวนั้นอยู่จั่งซี้นะครับพี่น้องแต่ว่าเราก็ลงปกติคนเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็เบิ่งแต่ว่าลางเทื่อ
ตามตามมือ ลงลงลงเก่า
นี่คือจั่งพี่เอนี่กำลังอนุมัติบ่ทันแล้วนี่ก็บ่มีเวลาถ่ายคลิป
ลงแล้ว บ่มีค่ะมีอยู่สอง
บ่มีเวลาถ่ายคลิปแล้วก็แล้วแล้วขึ้นไปเทิงเรือนอาจป้าแจ๋วเอานาริตะมาพ่อแม่อาบน้ำก็เอานาริตะอีกจั่งซี้นะครับพี่น้องค่ะก็กว่าจะได้มีเวลาถ่ายคลิปลางเทื่อเพิ่นถ่ายเป็นเดือนพู้นเดะน้องเพิ่นถ่ายเป็นเดือนเพิ่นจั่งสิ
แม่น โอ้ยคลิปโอ้ยคลิปไม่ได้ตาอาบน้ำมาให้ลงอยู่แม่คลิปสั่นสิลงให้เบิ่งพี่น้องฮักแต่หักลืมลืมอุ้ยบักดวน
ลางเทื่อถ่ายไว้เป็นเดือนก็บ่ได้ลงเพราะว่าท่าตัดต่อท่าเวลาอยู่ลางเทื่อก็นาทีบ่ครบนะคะนี่แหละพี่น้องก็พากันอยู่อั่นคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ไปอั่นข้างนอกเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดว่าหั้นขี่ติดขนตาเวิ้มเวิ้มพยาบาลจนบ่ย้านมันหลุดนะคะตอนนี้ก็อยู่ในออฟฟิศ
เฮากระดังดมแนวกินว่าไป
อุ๊ยต้องห้ามใจเด้ตอนนี้เพราะว่า
ไก่ทอดมีต่อยเสียงเยาย้วนเธอเลยสิ
พุงออกแรงเดี๋ยวเบิ่งสิมาเบิ่งกับข้าวพี่น้อง
พอ
ไก่ทอดอุ๊ยอื้ออย่ามาใกล้ฉันสิหิว แกงจืดเบิ่งตอนนี้พี่น้องผู้ใดว่าแสงทองฟินแลนด์นั่น กับข้าวกับน้ำบ่อิ่มนี่
โอ้ข้าวสวย อันนี้ยังก่อแม่ ยังวะ
อันนี้แก้วน้ำแล้วพี่น้องเด้อ เปิดได้อยู่บ่
อันเปิดได้อยู่เด้โอ้
ผัดผัก นี่เหรอ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
นี่ แตนแตนแตน
ของชอบผู้ใหญ่บ้านผัดเผ็ดปลาดุก
ก็สิแลนหนีเนาะเดี๋ยวรอมาเปิด
นี่ครับพี่น้องกับข้าวนะครับพี่น้อง
กินคือกันกับลูกน้องเลย
อ่าค่ะเมื่อกี้ก็เป็น กับข้าวนะครับพี่น้องค่ะคืออ่า ทุกอย่างที่เอามาให้บอสกินก็คือทำให้ทุกคนวางไว้ข้างนอก
ที่บ้างไว้ข้างนอกแต่ว่าแยกแยกหมอมาซื้อ
แมนแย่หมอมากชื่ออ่าบอสกินแบบใดลูกน้องก็ได้กินแบบนั้นนะคะเวลาไลฟ์สดไลฟ์สดหรือว่าเวลาทำงานนี่ก็คือ
มือมันยากกันนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดเอ็ดบ่ได้เฮ็ด
ไม่ไม่ ไม่มีเวลาไม่ อืมบ่ได้เฮ็ดก็มากินอยู่นี่พี่น้องบ่มีว่าบอสกินแนวดีๆแบบนี้มันลูกน้องกินแนวหนึ่งบ่แม่น
มื้อเช้าก็ผัดหน่อไม้อันลงครัวล่ะแม่ต่อยขึ้นมาให้ทั้งบ้าน
อุ๊ยคือตาแซ่บแท้
ผัดหน่อไม้แซ่บอยู่เด้แม่เขา
เหลือบ่
น่าจะเหลือเหลือเหลือแซ่บอยู่แล้วผัดแซ่บ
เอออยากกินผัดหน่อไม้บ่ได้กินโดนแล้ว
ใส่ไก่
ผัดหน่อไม้ใส่ไก่นี่คือกับข้าวกับน้ำคือเรื่องกับข้าวกับน้ำหรือเรื่องการอยู่การกินบอสเพิ่นบ่ให้
เอา
ขาดตกบกพร่อง
แม่มันอะไรสวนมีคนว่าอันอันโอนในคลิป YouTube บ่คืออัน
ว่าหยัง
มันไอ้ลงคลิปอีหยังวะไอ้ลงปลากระป๋องกับอัน ปลากระป๋องกับไข่เจียวนี่ล่ะ
เออ
ว่าอันทำ ทำอาหารดีๆให้บอสกินบ้างนี่ว่ามันโอ้ยเฮ็ดดีเราบ่กินพี่น้องเราเป็นคนบอกขอโหลดเมนูพวกนี้
เออ
เอ๊ะอันปลากระป๋อง
อืม
ไข่เจียวนะมื้อนี้เราว่า
อืม
เราสิเป็นจังซี่พี่น้องเราบ่กิน
อีหลี ลางเทื่อแบบ
ผัดมันนี่เราบ่เราบ่นั่นเด้บ่กินเด้นี่
เคยไปเคยไปกรุงเทพเคยไปกรุงเทพแล้วบัดนี้คืออ่าเขาเอิ้นว่าหยังเกาะรึ
เราสิบ่ค่อยกิน
ลูกค้าที่เพิ่นจ้างงงจ้างงานจั่งซี้ก็เพิ่นก็พาไปกินข้าว
ห้ามกินพิซซ่าอะไรแบบเนี้ย
พิซซาหน้าเป็ดปักกิ่ง พี่น้องแต่พิซซามันก็เป็นอันนั้นล่ะเดะเป็นเป็นแป้งซี้นะแล้วเป็ดปักกิ่งมันเป็นอาหารคาวจั่งซี้นะ
เดี๋ยววางหน้ากันล็อก
เหลียวเบิ่งหน้ากันรอบๆอั่นคุณแม่แพรวพราวนั่นคือ อิหยังมันสิคืออิหยังบ่บ่อยากแล้วตอนอยากจ้ำ <coughs> อยากจ้ำแจ่วกับปิ้งปลาดุกแล้ว
กลับบ้านต้องซื้อแก้วมาจ้ะมื้อนั้น
แม่นอยากจ้ำแจ่วกับปิ้งปลาดุกเพิ่นคือจั่งไปห้างคือกันไปซื้อของซื้อของนี่เลือกเสื้อผงเสื้อผ้านี่ก็
เราก็เลือกกินส้มตำ
เลือกเฉพาะเลือกเสื้อผ้าเฉพาะอันที่เคยใส่เคยซื้อแต่ว่าเพิ่นจะมักไปก็คือประตูน้ำหรือว่าตลาดนัดจั่งซี้เพิ่นสิย่างเลือกว่าซั้นหนิพี่น้องเสื้อผ้าเพิ่นสิเป็นคนจั่งซั้น
มันเปลี่ยนดู
แม่นเพิ่นเปลี่ยนดู๋นะคะวันนี้ก็เราก็ท่าอยู่ในห้อง ช่วงนี้ก็จะอิ่ม
เหงาๆเศร้าๆ
คือแบบว่าต้องต้องลดช่วงนี้ต้องลดเพราะว่าอาจจะได้เป็นแบบ สาวสวยสักหน่อยเออ
โอ้ สาวสวย
อนุมัติไปคำขอเท่าใดแล้วนี่
ลอยกว่าจ้ะ
ร้อยกว่ามาเรื่อยเรื่อยครับพี่น้องครับมาเรื่อยเรื่อย
ร้อยสิบ
เอานี่คนที่เคยซื้อประจำนี่มันแต่มามื้อนี้
อืม
พวกเจ้าก็กลับมาหม้องเก่าพี่น้องเอ้ยฝากมาซื้อ
อืมฝากมาซื้อนะคะ เดี๋ยวให้พี่เอ อนุมัตินะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงให้ดูนะจ๊ะ
จ้า โอ้ย
ตอนนี้ก็เสร็จงานไปที่เรียบร้อยพี่น้องเสร็จแล้วพี่น้องบ่มีเวลาที่จะมาถ่ายเบื้องหลังนู่นนี่นั่นเพราะว่ารีบเพราะว่าเมื่อนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เปลี่ยนลุคเป็นสลับกันผู้ชายผู้หญิงนะคะใช่ก็ก็นี่ตอนนี้เสร็จงานแล้ว วันนี้มีฉากน้ำตาด้วยเหรอ
แม่ปอก็ร้องไห้นะทำไมทำไมจุดไหนทำไมถึงร้องไห้
เออแม่ปอนั่งไห้นั่งไห้อยู่นึกว่าแม่ปอเป็นอันเป็นบาดว่าเป็นแท้เพิ่นนั่งไห้ผู้เดียว
ทำไมจุดจุดจุดไหนแบบถึงได้ร้องไห้แม่พูดให้ฟัง
เป็นคนเซนซิทีฟเรื่องนี้ มัน
หลายเรื่องหลายแม่น่ะร้องตลอดเขาเรื่องอะไรก็ร้องหมด
แป๊บนึงเด้อ
นี่มาหนีนะ
เออ ก็ร้องเพราะว่า ไม่รู้อ่ะมันแบบว่าเซนซิทีฟเรื่องแบบนี้แล้วก็เป็นคนอ่อนไหวง่ายกับเรื่องความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะ
แพ้เผาหายก่อนมูโหลดหายก่อนพี่นันฟิเลียนโหลดฉันนั่งหายน้ำนั่งโหลด
อย่าว่าเธอน้ำตาเธอสิไหลตั้งแต่แม่ยังถึงมา
ฉันตัดลงยูทูบสุดฤทธิ์แล้วตอนนั้น
แมน ไม่ตอนตอนที่ดูในไลฟ์สดคือผู้ใหญ่บ้านคือแบบว่าก็หน้านิ่งนะแต่ว่าน้ำตาไหลตลอดเวลา
นางจะร้องไห้ตั้งแต่แม่เดินขึ้นไปฉันสังเกตอยู่ว่าตาแดง
อืมแล้วก็น้ำตาไหลเป็นเป็นครั้งที่สองที่ ผู้ใหญ่บ้านไปเล่นไห้แบบ แบบแบบบ่เก็บทรงแหมปกติก็จะเก็บทรงแต่ว่าสิมาเก็บทรงตอนเว้าความรู้สึก ข้อตอนตอนเว้าความรู้สึกเนี่ยจะเก็บทรงจักหน่อยก็คือแบบว่า
ก็ลูกศิษย์เท่าเนาะมาเก็บส่ง
อ๋อไปโยงหาแม่เฮ็ดหยังแม่เลาเฒ่าแล้วอุ๊ยแล้วกินข้าวอยู่ไปหาบ่หาเลา วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องคะมื้อนี้ว่าสิถ่ายอันคลิปตอนแต่งแต่งยิ่ง
ทายผู้เอาไป ทายผู้เอาไป
ถ่ายอยู่แต่วันบ่กล้าไปถ่ายใกล้เพิ่นเพิ่นรอโพด มื้อนี้ได้แต่งหน้าให้น้องแบงค์นำเด้มื้อนี้แต่งเป็นแบงค์
บอก หน้านิ่มบ่
ก็นิ่มล่ะเนาะ
ตอนเปลี่ยนชุดรู้สึกยังไง
ฮะว่าให้เพิ่นเปลี่ยนเองเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง
แต่เบื้องตาสั่นวัสดุมายังไง
ใส่ร้ายใส่ร้ายใส่ร้าย
แต่ผมถอดส่งตอนเราอยู่เดียว
ฉันเห็นอยู่ฉันก็ยืนเบื้องอยู่ว่าอ่านแล้วไม่ใช่ปอแล้วก็ไปใส่แล้วก็ยืนเฝ้าอยู่หันฉันออกไปทางนั้นฉันเข้ามานะ
เอาก็แต่งตัวอยู่ก็แต่งหน้าแต่งตัวอยู่ นี่ล่ะมื้อมื้อนี้ว่าสิถ่ายตอนน่ะที่ว่าแต่งเป็นหญิงลีกับฟ้าวพี่น้องเพราะมามาหญิงลีก็ต้องเปลี่ยนเป็นผู้ชายมาลำต่อกับฟ้าวก็เลยบ่ได้ถ่ายเบื้องหลังก็เลยมาถ่ายตอนจบให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่คุณพ่อก็ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วอุ้ยหน้าใสมากเลย
กินข้าว
คุณพ่อหน้าใสมากเลย
แม่บอกแฟนแม่กินข้าวหน่อยเดี๋ยว
หน้าสดหน้าสด
เดี๋ยวแฟนแม่เดี๋ยวแม่เข้าหมวยตูไม่ให้หรอหมวยตูให้หรอ
โอเคพี่น้องตอนนี้คุณแม่แพรก็
แม่กำลังตำส้มตำมาเขาไปทางล่างก็ได้ตัวของเขาเนี่ย
แม่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตักเส้ตักเส้น้องเนี่ย
เออจ้าสวัสดีค่ะ
แม่เป็นยังไงบ้างวันนี้คือเวลาซ้อมเขาหน่อยแห้ง
สิหา
เวลาซ้อมน้อยมากแต่ว่าทุกอย่างลงตัว
ลงตัว
ถือว่าลงตัวนะคะเพราะว่า เชื่อไหมว่ารับเรือนตอนก่อน อ่าเข้ากับซ้อมแค่รอบเดียว และน้องแบงค์ไม่ไม่ได้มาซ้อมเลย
อืม
แล้วก็ไอเดนก็ไม่ได้มาซ้อม
อันนี้หัวหัวหัวใครวะ
ไม่รู้
ของนี่เชื่อนบอก
วันนี้ก็ถือว่าผ่านไปที่เรียบร้อย แล้วก็รอบหน้าคุณแม่จะพักมันบอก
พักค่ะ
พักไปเที่ยวเนาะไป
มันเอาของนี่เชียน
เออไปเที่ยว
พักไม่นานหรอกวันนี้สี่ก็เล่นต่อ
เออสิบสี่กับมีงานบัตร
เออเออแมนแมนที่ซีนขึ้นบ้านใหม่นี่ลุยนะคะพี่น้องค่ะก็
สิบสี่หนูก็เล่นแหละเพราะเราก็จะมีแบบว่ามี กิจกรรมนิดหน่อยอยู่บนที่อยู่
อ๋อนะคะ ตอนนี้กำลังทานข้าวอยู่นะคะ
วันที่สิบสี่เดี๋ยวผมจะมาวันนี้ครับผมว่าคิวว่างอยู่ที่สิบสี่
เอ
ไอ
ว่าเอาบุญว่า
อ
้
ว่าเอาบุญ
เออเลิศเลิศเลิศ
วันเกิดไอ้วันเกิดมาใหม่
เป็นบ้านแม่นี่ลุย
มาเด้อ
พ่อ
เดี๋ยวจะบอกอีลุยมันที่สิดีใจให้อุ้ยผ้าเพิ่นไปแอบห้องแม่ผ้าเพิ่นอยากนอนก่อนพักก่อน
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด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 พาไปเปิดไฟก่อนไปแล้ว
เออ
ไปไปพ่อไปเปิดไฟก่อน
เออ นะคะ
เราเราไปนึงนะ
ตอนนี้ก็เสร็จงานก็กินข้าวกันนะคะ น้องแบงก์ก็ กำลังจะกินข้าวนะคะ โอเค วันที่ไลฟ์รอบ สี่สิบสอง เราวันที่
สิบเก้าอ่ามีนา
สิบเก้า มีนานะคะ สิบเก้า มีนาพูด อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้รอบรอบ สี่สิบสอง จะได้ดู อ่า วันที่ขึ้นบ้านใหม่นี่ลุยด้วยนะคะ จะมีอย่างต้องติดตามคนในกลุ่มนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวแม่ปอจะกลับไปทำงานต่อที่ร้านนะคะช่วงนี้เมงมันนี่เสียใจว่าได้ไปเที่ยวนะ
แม่บอกงานแล้วหลายคิวทองนะคะช่างแต่งหน้าคิวทอง
นะ
wedding studio ที่มาแรงที่สุดในปัจจุบันนี้
นี่ แต่ก็รับงานโดยที่ไม่อยากให้กระทบแสงทองฟินแลนด์นะแม่
ก็ลองดูสิ
โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่ในวันหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วก็ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แม่ปอด้วยนะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นานๆลงคลิปทีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ